สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอเคคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะพาแม่เวียงนะครับไปที่ธนาคาร เอ่อกรุงไทยนะครับอยู่ใกล้ๆกับแยกไฟแดงอ่ามอเกษตรศาสตร์นะครับ แม่เวียงมีปัญหาเกี่ยวกับแอปโทรศัพท์นะครับของกรุงไทยนะครับเดี๋ยวเรา มาถามแม่เวียงกันว่าปัญหาที่เจอเนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ แล้วเราจะให้เจ้าหน้าที่พนักงานของกรุงไทยเนี่ยแก้ตรงไหนให้นะครับทุกท่าน แม่เวียงนี่ไปของธนาคารอะไรนะ
กรุงไทย
อาการที่เป็นน่ะมันคือยังไงครับ
มัน ธรรมดานะปกติเมื่อก่อนนี้เราเข้าไปแอปแล้วโอนเงินเสร็จยืนยันอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็จบ
ครับ จบ
นี่พอยืนยันเสร็จมันไม่จบ
ครับ
มันให้สแกนใบหน้าเป็น ข้างสุดท้ายอีกก่อน
ก็หมายถึงว่าเราเข้าแอปได้แต่เราทำขั้นตอนที่จะ
อืม
โอนเงินหรือ
อะไรก็เรียบร้อยหมด
ให้เรียบร้อย
ทุกอย่างเหมือนเดิม พอสุดท้ายมันให้สแกนใบหน้า
ครับ
ยืนยันว่าเป็นคุณไม่ได้เป็นคนอื่น
เมื่อวานเย็นแม่เวียงหัวเสีย ถึงกับหัวเสียเลยนะครับ
<laughs> มันร้อนด้วยเมื่อวานนี้
อ๋อร้อนด้วย
<laughs> หัวเสียเลย
ร้อนใจอีกนะครับ
ร้อนใจร้อน
ชวนผมกลับเลยนะครับผมก็งงอะไรกับแม่เวียง
ตัว
<laughs> เพิ่งมาจะชวนผมกลับเลยอะ
กลับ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 เลย จะซื้ออะไรก็สแกนเนี่ยแล้ว
<laughs> ฮะ
สแกนก็ไม่ใช่ง่ายๆ คุณมืดเกินไปสว่างเกินไป เออ
อืม ผมก็งงเหมือนกันเพราะว่า
ขยับหาที่อยู่อย่างนั้นแหละ
ผมใช้ธนาคารอื่นมันแค่ครั้งเดียวตอนที่เปิดแอปเฉยๆนอกนั้น
เลยโมโห
สแกนได้สบายเลยครับ
เออ อันนี้ก็ไปเปิด ไปเปิดก็สแกนครั้งเดียวต่อมาก็ทำได้ปกติ
อืม
มันมาเป็นตอนที่ไปล้างเครื่องมา
ผมรู้ละคนที่จะให้คำตอบได้คือเนี่ยคู่นี้
อืม <laughs> นะ
แจ้ บอกบอกแม่เวียงหน่อยสิว่าไอ้ที่มันโอนไม่ได้มันเพราะอะไร เอาอย่าหนีดิ
เมื่อก่อนก็ทำได้ปกติ
มาตอบกันก่อน
เออ
เร็วแจ้มาบอกแม่เวียงหน่อย
ขันดีจังเลยนั่นน่ะ
เอาแจ้ออกกล้องหน่อยเร็ว
พอเห็น พอเห็นคนแล้วไม่ขันน่ะ
เอาไม่ขันอีกตายห่าแล้ว
<laughs>
แจ้มาบอกแม่เวียงหน่อยเร็วแก้ยังไงเออไม่บอกแฮะ
เล่น ไม่ไหวนะ
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไปแม่เวียง
โอ้น้ำเจิงเลยวันนี้ ข้าวตกทั้งคืนเมื่อคืน
ก็ปีนี้ นาที่ผมซื้อเอาไว้นะผมก็จะให้แม่ทำ สองงานนะนะ <laughs> สองงานก็คือแถวนึงอ่ะ
โอ้สองงานก็กินแม่กินไม่หมดหรอกอืม
ใช่ ก็ตอนนั้นทำได้เท่าไหร่วะสิบสิบแปดกระสอบหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้
ครึ่งไร่เหรออืม
ไอ้ที่ได้ข้าวอ่ะนะ
นั่นแหละกินไม่หมด
เออ
ไปกินข้าวปีหนึ่งแค่
อ่า
ไม่ ไม่ยังนะ เดือนละกระสอบ เดือนละกระสอบ
โอเค
เดือนกระสอบไม่หมดอ่ะเดือนหนึ่งเออไม่หมดด้วย
<laughs> เอาหาหน้าหน่อยถ่ายรูปหน่อยแล้ว
ไม่หมดเดือนหนึ่งกระสอบหนึ่งไม่หมด
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อเลยเริ่มใหม่
อ่า ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับมาถึงแล้วนะทุกคนนะครับนี่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงธนาคารแล้วนะคะ
กรุงไทย สาขาสกลนครนะครับผม ก็จะพาแม่เวียงเข้าไปเนาะนะครับ
ไป
พาแม่เวียงเข้าไปครับ แต่ผมอาจจะถ่ายไปจะช็อตไปนะทุกคน เพราะว่ากลัวว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายนะฮะ อ่ะเวียงเวียงเข้าไปเลยครับ เข้าเข้าทางไหนอะ
ไม่รู้
ประตูตรงนี้ไหมครับ
ต่ออะไรคะ
อ่า แม่เวียงเขามาติดต่อนะครับ
ดูด้านหน้าค่ะ เข้าไปเลยค่ะต่ออยู่ด้านใน นี่นะ
อ๋อ โอเค ผมก็นึกว่าไม่ใช่ประตูนะ
อ่ามอง
โอเคนะครับ แม่เวียงเข้าไปแล้วนะครับ
อ่าของเอฟซี
อ่า อาการเป็นยังไงครับ
ไปปรึกษาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเขาบอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้เพราะเขาทำระบบใหม่มันจะต้องให้สแกนใบหน้าทุกครั้งที่ทำอะไรเสร็จทำการเสร็จ
คือ
อ่า
อธิบาย เอฟ ซี นะว่าเวลาเราไปซื้อของเนี่ย เราสแกนปุ๊บ เราใส่ยอดเงิน
อ่า
เตรียมที่จะโอน แล้วคราวนี้มันต้องสแกนก่อน
ไม่โอน
ใช่ไหม
โอนโอนแล้วขั้นตอนยืนยงยืนยัน
อ่ายืนยันสุดท้ายนี่แหละ
เออยืนยันเสร็จแล้วนะ
ครับ
ยืนยันเสร็จแต่ไม่ผ่านต้องสแกนก่อนอ่ะเออ
อ๋อ
เมื่อก่อนยืนยันก็คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอออันนี้ไม่เสร็จต้องสแกน
อืม นี่แหละครับทุกคน
เออ
อาการมันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบรุ่นใหม่ครับ
เขาทำเออ
ผมหวังว่า
เขาทำระบบใหม่
ผมว่าหวังว่าธนาคารอื่นคงจะไม่เป็นนะ เพราะว่าผมใช้ไทยพาณิชย์กับเอ่อออมสินไม่เป็นนะครับ อ่า ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่ โอนปุ๊บก็จบไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาแม่เวียงเดินไปดูรอบๆไอ้ตรง อ่า ข้างๆปั๊มว่ามีอะไรบ้าง
จะได้โหลดคลิปให้มันเสร็จพอดี
นะครับผม ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ แม่เวียง อันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูที่ปั๊มนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แม่เวียงเคยเดินมาหรือยัง
เคย
เคยเนาะ
มาเซเว่น
ครับผม
ไม่ เค เอฟ ซี ไม่ใช่ของเซเว่น
เมื่อวานน่ะผมมาซื้อไอ้นี่ ไม้ไม้แขวนผ้าร้านนี้
อืม
มีมีของแบบ อ่า ทุกอย่างเลยของใช้อ่ะนะ
เบ็ดเตล็ด
ใช่ครับ ไม่แพง
ไม่ยังมาเซเว่น
อ่า แต่วันเนี้ยส่วนมากร้าน ร้านปิดเยอะนะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาปิดวันพฤหัส อันนี้ร้านอะไร ยูนิ ร้านยูนิเป็นพวกเครื่องสำอางเหรอ อาณาจักรแห่งความงาม อ๋อ ร้านของผู้หญิงโดยเฉพาะ
อ่า
นี่ไงแม่เวียง ถ้าแม่เวียงอยากสวยเนี่ย
ความงาม
นี่มีตอบครบจดเลยนะฮะ
<laughs> ยังไงมันก็ไม่สวยแล้ว
ส่วนมากแม่เวียงแม่เวียงทา ทาลิปทาอะไรไหม
ค่ะ
อ๋อ พวกครีมพวกอะไรเนี่ยเนาะ
ค่ะใช้ไอใช้ครีมของไอพรใช้ครีมพรในซองละยี่สิบบาทนั่นนะ
นะครับ พร โอเคป่ะ เดี๋ยวเดินไปงู้นนะครับผม
แล้วก็ใช้ไอ หลังล้างหน้าอาบน้ำใช้
ครับ
โลชั่น โลชั่นอะไร
เนี่ยร้านที่มาซื้อเมื่อวานแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะแม่เวียง
ไป
นี
นี่เหรอ่
อาร์ สาม นะสวยจริง
ไม่รู้จัก
เอานี่สำนักสำนักงานเขามั้งสำนักงานของไอ้นี่แหละน้ำมัน
อ๋อ
อ้าวตอนตอนเช้าเขาเขาปิดร้านนี่ นะครับ อันนี้ไปรษณีย์นะ เนี่ยไปรษณีย์
อ๋อนี่พัสดุด่วนไม่ใช่เออเออเออ
ใช่อยู่ใกล้ๆยังไงแฟดเคอรี่อะไรได้เลยเนี่ย
เออ
แต่ตอนเช้าเขาปิดอ่ะ นะครับ ร้านตัดผม
ใช
อ่าแต่ก็ปิด
่
อันนี้รองเท้ามือสอง
ผมใช่
สวยอยู่นะแม่แม่เวียงแต่ไม่ผมไม่รู้ราคานะ
โอ้
ผม
รองเท้ามือสอง
ผมไม่รู้ราคาว่ามันมัน คู่เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ
ไม่ซื้อเลยเพราะว่าไม่มีตังค์
ไม่รู้เขาเปิดร้านเปล่านะ น่าน่าจะเปิดอยู่มั้งแต่ว่า
เปิดอยู่ตอนนี้เปิดอยู่นี่
อ่ะเปิดอยู่เปิดอยู่
ยินดีต้อนรับ
อ่าแม่เวียงครับตรงนี้ครับ เค เอฟ ซี ครับ
อืม
เค เอฟ ซี นี่ นะครับ ไก่นะฮะอุ้ยดอกไม้สวยแม่เวียง
เค เอฟซี ไก่อร่อย
สวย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 
อุ้ยสวยจังเลยไอ้สีบานเย็นนะฮะ โอ้ มีหลายสี
แหมทุกคนครับสวยครับผม
สีเหลือง สีแดงสีบานเย็น
อืม
สีส้ม สีขาว ห้าสี
เนี่ยทุกคนสวยไหมครับ เนี่ยหน้าฝนมันเหมาะกับดอกไม้มากเลยนะ นะครับเนี่ยครับ ยอดเลย
มันมีหลายสี
แล้วคุณนายตื่นสายปลูกแล้วเป็นง่ายที่สุดนะครับ <laughs> ช้ำๆก็เป็นแล้ว
<laughs>
อ่า นี่ครับ เค เอฟ ซี นะครับที่ปั๊มอ่าปตทนะครับฝั่งนี้ก็คือบ้านเชียงเครือนะครับจะเชียงเครือหรือจะเซียงเครือก็ได้เนาะ
อืมแล้วแต่
อืม
เชียงเครือเชียงเครือ ไม่อยาก
อ่ะถ่ายรูปหน่อยแม่เวียงอย่ายืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้โอเค มองกล้องหน่อยครับหนึ่งสองสาม เช็คสเด็ก โอ้โหนะครับ
แสงแจ่มแล้ว
ตรงนู้นคืออเมซอนกาแฟอเมซอนนะครับแล้วก็ห้องน้ำปั๊มตรงนู้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก๋วย
จะเดินไปโหลดคลิปกันเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋
ปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ
กล้วยทอดอัมพวา
กล้วยทอดอัมพวา ไปไหนดีอ่าไปทางนี้อ่ะแม่เวียงไปไหนนะ
น่าจะกลับไป
<laughs> นี่
ดอกไม้
สรุปแล้ววันนี้แม่เวียงคว้าน้ำเหลวนะครับ เพราะว่า มันเป็นแบบใหม่ของธนาคารกรุงไทยที่
<laughs>
จำเป็นต้องยืนยันทุกครั้งในการโอน โอ้โห
บาทเดียวก็โอนเขาบอกเอ้าถ้าทำธุรการมันก็
ทุกครั้งเลยอ่ะต้องต้องสแกนใบหน้าแล้วมันยุ่งยากนะ
เออเออ เท่าไหร่ แกน <laughs>
เมื่อวานผมดูอ่ะ เอ่อแสงสว่างมากเกินไปก็สแกนไม่ได้
ก็ไม่ได้เออมืด <laughs> ก็ไม่ได้
เป็นผมนะผมริวโทรศัพท์ดิ้งทิ้งเลยนะ <laughs> ไม่โอนแล้ว
ใช่ ต้องหามุมหาแสงให้เหมาะอ่ะเออ
เออ
ต้องหาแสงให้เหมาะอ่ะ
นั่นนะเด
มันยุ่งยากเนี่ย ทำไมทำมาให้คนยุ่งยาก
อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วที่นี่นะครับ มีแค่ธนาคารเดียวนะกรุงไทยนะครับ ธนาคารอื่นเราไม่เห็นนะ นะครับธกสน่าจะมีมั้งแถวนี้แต่คงไม่อยู่แถวนี้หรอก อันนี้ร้านอะไรร้านอาหารตามสั่ง อ๋อ
จ้ะ อันนี้ร้านผลไม้
โอเค นี่ร้านผลไม้นะครับ
อ๋อผลไม้